สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันพุธที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้สภาพอากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นยังไงบ้างค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะ เมื่อเวลา ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ น ค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงนะคะ หรือว่ามวลอากาศเย็นนะคะ จากประเทศจีนค่ะ ได้แผ่มาปกคลุมนะคะ ประเทศไทยตอนบนค่ะ ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ก็ยังคงปกคลุมนะคะ อ่าวไทย ภาคใต้ แล้วก็ทะเลอันดามันค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมเมื่อเวลา เก้านาฬิกานะคะ ตรวจพบค่ะ กลุ่มเมฆหนาแน่นนะคะ อยู่บริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะ ส่วนภาพเรดาร์ชุมพรเมื่อเวลา เก้านาฬิกานะคะ ตรวจพบนะคะ กลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ อยู่บริเวณจังหวัดชุมพร แล้วก็ระนอง แล้วก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ส่วนภาพเรดาร์สทิงพระเวลา เก้านาฬิกานะคะ จะสังเกตเห็นนะคะ จะพบกลุ่มฝนนะคะ หนาแน่นนะคะ ตั้งแต่ ของภาคใต้ตอนล่างทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ค่ะ แล้วก็จะมีฝนตกหนักมากนะคะ ในช่วงของชายฝั่งของของทะเลอ่าวไทยค่ะ ก็จะมีฝนเคลื่อนตัวเข้ามาเรื่อยๆนะคะ จะทำให้อาจจะมีฝนตกนะคะ เกือบตลอดทั้งวันเลยค่ะ รายงานอุณหภูมิของภาคใต้ฝั่งตะวันออก อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ สามสิบสามจุดเก้า องศาเซลเซียส ที่อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้วัดได้ ยี่สิบสองจุดห้า องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ ปริมาณน้ำฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันนี้นะคะ ฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยนะคะ จนถึงหนักมากค่ะ ฝนสูงสุดนะคะ วัดได้ หนึ่งร้อยสองจุดหก มิลลิเมตรค่ะ ที่เรดาร์สทิงพระ อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลาค่ะ ต่อไปเรามาดูพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ก็จะมีฝนและฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ อาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่เช่นกันค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดนะคะ อยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดนะคะ อยู่ในช่วง ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสค่ะ อ่าต่อไปเรามาดูลมนะคะ ลมนะคะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ความเร็วลมอยู่ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรค่ะ ขอเตือนภัยช่วงนี้นะคะ คลื่นลมอ่าวไทยค่ะ ก็มีฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ค่ะ ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงนะคะ แผ่มาปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ จึงทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมีกำลังแรงขึ้นนะคะ บริเวณที่ บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ชุมพร สุราษฎร์ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และก็นราธิวาสค่ะ ระวังนะคะ อันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก แล้วก็ฝนสะสมนะคะ ซึ่งจะทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบพลัน แล้วก็น้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ แล้วก็ระวังคลื่นลมแรงนะคะ จากการพัดเข้าชายฝั่งนะคะ ชาวเรือชาวประมงก็เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ เรือเล็กก็ของดออกจากฝั่งในช่วงนี้ด้วยค่ะ ต่อมาเรามาดูคาดหมายสภาพอากาศในช่วง เจ็ด วันข้างหน้านะคะ ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบหก พฤศจิกายนค่ะ ภาคใต้ฝั่งออกตอนบนนะคะ ตั้งแต่วันช่วงที่ สิบถึงสิบหก ก็จะมีฝนอยู่ช่วงที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ตลอดช่วงนะคะ ส่วนวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสาม ก็จะมีฝนตกหนักหน่อยนะคะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบหก ก็จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงแปดสิบ ตลอดช่วงนะคะ ส่วนวันที่ สิบ ไปจนถึงวันที่ สิบสอง นะคะ ก็จะมีฝนตกหนักค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นข่าวพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่อง YouTube กันด้วยนะคะ เรากลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศกันได้ใหม่ค่ะในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวง